มาติดตามกันครับยกที่3ครับ มีแซวมานะว่าแชมป์กับหนุ่ยเจอสาวๆฝรั่งหรือยังนะครับหัวทิ่มไปแล้วครับแม่แดงครับเจอหักเหลี่ยมครับ ไม่ธรรมดานะทางด้านบราดอนนะครับนักชกชาวสิงคโปร์ครับอย่างที่หนุ่ยบอกชกมานานแล้วครับเป็นมวยแหละครับ
ดูวงในครับ แม่ ดูว่าใหญ่กว่าชัดเลยนะบาดอน แต่อย่างที่บอกครับหลักเหลี่ยมมวยความเก่าอยู่ที่มุมแดงครับ ทางด้านยอดปฐพี ศิริลักษณ์มวยไทยครับมาดูวงในครับ กดคอมากดมากดแล้วต้องตีด้วยนะ กดแล้วต้องตีด้วยเอากดมากระทุ้งไป สับศอกครับนี่คือทีเด็ดของเขาเลยครับยอดปฐพีสับสองดอกเลยครับ เอาเจอเสียบเข่าเจอศอกอีกแล้วครับโอ้โห แต่ว่าบาดอนยังเฉยๆครับ ขยับเดิน
มาครับเดินครับแข้งขวาครับบราดอน โอ้โดนเจาะยางครับเจาะยางคืนครับโอ้จังหวะแทงเข่าครับ แต่ก็ใหญ่ดีเหลือเกินครับทางด้านบราดอนครับ
เตะขวายัดไปครับ ตัดลำตัวหวดแข้งซ้ายครับโอ้โห โอ้เตะซ้ายแม่นมากครับ นานๆออกทีแต่ว่าได้ลูกชัดเจนเลยครับ ยอดปฐพีครับแม่แต่ว่าเจอบาดอนนี่ยุบย่นไม่ได้นะครับ บาดอนนี่แกมาเรื่อยๆครับศอกก็มาครับ เอากระชากมากระชากมา แต่ว่าจังหวะสุดท้ายนี่เหมือนตัวเองเสียหลักล้มลงไปครับ
นี่ครับยังมีเหลี่ยมระดับพระการอยู่ครับ ยังเก๋าอยู่ ขวางได้ครับ แต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับ เมื่อสักครู่นี่ทางทีมงานมุมแดงครับบอกให้เตะครับนี่ครับเพิ่งจะเตะครับ โอ้ก่อนหน้านี้นี่ สอนแดงครับแต่น้ำเงินเตะครับ โอ้เจ้ายอดปฐพีครับ พยายามดันไปที่เชือกแหละครับ
โอเคใหญ่กว่าชัดเลยนะครับดูครับวงในนี่พยายามปั้มตีห่มตีครับ นี่ฮะดูที่ว่ายอดปฐพีนี่โดนแล้วมียุบมีแผ่วหรือเปล่าครับ นี่ฮะถ้าไม่ยุบไม่แผ่วนี่เรื่องหลักเหลี่ยมมวยดูดีกว่าเลยนะฮะ มาคู่นี้นี่ถึงตรงนี้ ยังมองไม่ออกเลยครับ เพราะว่ายังเหลืออีกตั้ง2ยกข้างหน้าฮะยก4กับยก5
ยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับบราดอนครับ ยอดปฐพีครับต้องตอบโต้บ้างครับ จะมาใช้เหลี่ยมตัวอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ทันการครับ สับให้ชกครับ นี่ครับซ้ายครับชิงเตะก่อนมีศอกครับทางด้านยอดปฐพี เด้งตีครับทางด้านบราดอนครับยัดเชือกเลยครับโอ้โห เอาครับหมดยกครับ บรรยากาศบนล็อกก็ยัง มีพี่ๆเซียนมวยยังอยู่นะครับยังอยู่บางส่วนนะครับ พี่ยุทธศักดิ์ล็อก3นะครับ
ครับ
พี่หนุ่มเดินสายก็ยังอยู่นะครับพี่อันสุขุมวิทก็ยังอยู่
ครับ โอ้มีแต่เซียนขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
นะครับ อาจารย์พลเมืองชนก็อยู่ครับ
พวกพี่ๆที่เขาอยู่เนี่ยคือเขายังไงเขาตามทุนใช่ไหม หรือยังไง
อันนี้ทิ้งละไว้ในที่ความเข้าใจดีกว่า
อ๋อไม่ใช่คือต้องพากให้สมาชิกฟังไง ยังต้องพากหูอยู่ นะครับรวมไปถึงชาวต่างชาติตอนนี้ยังอยู่เยอะเลยนะ
ครับ
โอ้สังเกตว่าช่วงหลังๆนี่ ชาวต่างชาติที่มาดูมวยในเวทีราชดำเนินนี่เยอะมากนะครับคึกคักมากครับตอนนี้ครับ อย่างที่แจ้งไปครับใครที่สะดวกนี่เรียนเชิญเลยนะครับ เข้ามาดูมวยที่เวทีราชดำเนินครับ ก็มีวันพุธนะครับวันพฤหัสวันศุกร์ก็มีนะ วันศุกร์นี่เพิ่มมาอีกหนึ่งวันละนะครับทางช่อง Workpoint ครับ ก็เวลาประมาณ สามทุ่ม 15 นะครับ โดยผู้บรรยายสุดหล่อครับแชมเปี้ยนนะฮะ
โอ้โหนะฮะ
ส่งเข้าประกวด
หาอะไรผูกขาก่อนเดี๋ยวลอยนะฮะ มาดูกันต่อนะครับ ก็ มีแซวมาเหมือนกันว่าให้พากอาวุธแดงหน่อย นะครับแต่ดูครับผมจะไปพากยังไงครับอาวุธแดงแกกอดอย่างเดียวเลยนะฮะ นี่ครับน้ำเงินตีอีกแล้วครับอ้าวแดงตีได้แล้วครับอ้าวครับ ตีไปครับแดงครับแดงตีได้ครับแดงครับทางด้านยอดปฐพี
อาจจะมาเร่งยกนี้ก็ได้นะครับ มวยเก๋าอย่างยอดปฐพีนี่แหมตามแผนนี่ตามหลักเลยนะต้องเร่งยก4แต่เดี๋ยวดูว่าเร่งผ่านหรือไม่ผ่านหรือยังไงฮะ เพราะว่าบาดอนกันใหญ่เหลือเกินครับ แล้วไม่มีท่าทีว่าจะยุบด้วย กดคอลงมาครับ ยอดปฐพีกดได้แต่ตียังไม่ถนัดเท่าไหร่
มาครับแย่ครับ โอ้นี่ครับวางแข้งซ้ายดักไว้ก่อนก็ยอดปฐพีครับบราดอน ก็เน้นวงในแหละครับบราดอนครับ นานๆเดี๋ยวนี้นี่ต้องบอกว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปนะหน่อยนะ
ครับ
เห็นชาวต่างชาติเนี่ยเริ่มที่จะแต่ก่อนเนี่ยกลัวเข่า เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้วเดี๋ยวนี้เป็นมวยเข่าเลย
พยายามเดินต่อยหมัดครับยอดปฐพีโอ้โหดูครับ กันล็อกแข็งโป๊กเลยฮะ อ้าวพยายามสู้เข่าครับยอดปฐพีเด้งตีเอาละครับได้ดอกนี้มาอีกขออีกสับไหมโอ้โหหมดแต่แต่งตัวเจอยัดเข่าเลยครับ เจอเข่าของบาดอนขึ้นไปบ้างครับ เอาละครับ ยังต้องติดตามครับ ช่วงปลายยกที่4ขยับเดินครับยอดปฐพีอ้าว วงในครับแหมคู่นี้เอาฟันศอกไม่โดนครับ
แต่ดูมั่นอกมั่นใจครับ
เจอแข้งขวาของบาดอน เตะซ้ายครับแม่ปกติเป็นมวยที่เตะซ้ายได้ดีนะฮะแต่วันนี้นี่ออกน้อยไปหน่อยครับแข้งซ้ายของยอดปฐพี บาดอนติดบังครับกระโดดเข่าลอยอีกทีหนึ่งเตะซ้ายหวดขวาคืน เส้นให้หน่อย
มาครับดูกันต่อครับ ขยับครับ ขวาครับแข้งขวามาครับขวาหลุดครับบราดอนยอดปฐพีตามเข้าไป โอ้แต่ดูครับแม่มันยังติดติดขัดขัดอยู่
ช่วงปลายยกครับขยับเดินต่อครับ เจอแข้งขวาครับแม่ชิงออกก่อนครับบาดอน ดูจังหวะนี้กดมาตี มีอีกไหมมีอีกดอกหนึ่งครับตียัดมุมไปเลยครับ โอ้โหแกบินตีครับ
บินครับบินไปไหนครับ ดูกันต่อครับ เดินมาทีไปก่อนครับ แต่แกก็มั่นอกมั่นใจนะครับทางด้านบราดอนครับ เอาครับชกไปมองเวลาไปครับ แต่เป็นเหมือนกันครับยอดปฐพีก็ผ่อนเกมครับหมดยกครับ ให้มวยนี่โอ้โหผิดซะเยอะเลยครับ
ต้องเร่งแล้วครับยอดปฐพีโอ้โหเจอบาดอนเบิ้ลมา2แข้ง3แข้งครับ โอ้อาวุธแกครบเครื่องจริงๆครับ นักชกสิงคโปร์รายนี้ ขยับเดินครับโอ้โหเจอโยนเข่ามา อ้าวยังไงครับยอดปฐพี ชักช้าไม่ได้นะครับ เอาละครับเตะซ้ายได้ขวาคืนครับ โอ้แกมีโต้ตลอดจริงๆฮะ เตะซ้ายมาแล้วครับแข้งนี้ได้ครับยอดปฐพี แต่ว่า แม่แกยังไม่ต่อเนื่องครับ อ้าวยังไงฮะ พอซะแล้วครับ แม
ไปมั่นอกมั่นใจ่ครับโอ้ นะ ที่ถามเข้ามาว่าถ่ายทอดทีวีช่องไหนนี่ออนไลน์อย่างเดียวนะครับ มี3ช่องทางนะครับทางเพจ Facebook มวยไทยเกียรติเพชรศึกมวยไทยเกียรติเพชรแล้วก็ทางช่อง YouTube ครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรครับ
แม่ก็เจ้ากันไปครับชุดนี้ ยังไงฮะยอดปฐพี ไม่ได้เดินช้าแบบนี้นี่ คือเหมือนนี่ฮะเดินเตะได้ครับแต่ว่าแกไม่ต่อเนื่องเท่านั้นเองครับ พอหรือยัง พอหรือยังครับ โดนตั้งกำแพงดอกนี้ก็แหม แล้วครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจแล้วครับ โอ้เหลือเวลาอีกประมาณนาทีครึ่งเลยนะ แต่ว่าทั้งคู่ไม่เอาแล้วครับ
เอาครับ ต่างฝ่ายต่างพอใจในสิ่งของตัวเองครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ทางช่องทางออนไลน์ครับ
แล้วครับ40 วินาทีสุดท้ายครับตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมั่นใจ
ตอนนี้ก็มั่นอกมั่นใจกันทั้งคู่ครับ รอเพียงเวลาเท่านั้นเองครับ
เดี๋ยวรอการตัดสินนะครับรอครบยกเพราะว่าตอนนี้เขาคงไม่มีอะไรกันแล้วครับ ต้นเต้นอยู่คนละฝั่งของเวทีครับ ว่าก็เสียรายเวลาครับเหลืออีกพอสมควรเลยฮะแต่ว่าทั้งคู่เนี่ย ไม่เข้าครับพอไม่เข้าเดี๋ยวต้องไป ลุ้นผลการตัดสินกรรมการครับ
เอาครับ มั่นใจขึ้นเชือกทั้งคู่ด้วยครับ เอาสิครับต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คิดผิดแน่นอนครับ รวบรวมใบคะแนนครับ กรรมการปรินนะครับ ใบสุดท้ายครับ หันไปทางไหนครับ ไปที่มุมน้ำเงินครับทางด้านบราดอนครับอีมิเนนแอร์ครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ